สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถใช้งาน 1 คันนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ TOYOTA VIOS นะครับ ปี 2005 ตัวท็อปสุดเลยครับ ตัวนี้ Central Lock Airbag ABS Disc Brake ครับ ราคา 119,000 บาทนะครับ ผ่อนได้ครับ 2,900 แบ็คลิสก็ผ่อนได้ครับ คันนี้บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube นะครับ ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งได้เลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ แบ็คลิสก็ผ่อนได้นะครับ ตั้งแต่วางดาวสัก 29,000 นะครับ พื้นที่การให้บริการสำหรับสมาชิกที่ติดแบ็คลิสเชียงรายถึงปทุมธานีนะครับ ใกล้ลงมาเลยนะครับ ก็ถือว่ายังได้เอาไปใช้งานนะครับสำหรับสมาชิกแบ็คลิสก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าอาจจะต้องมี ค่าใช้จ่ายเพิ่มจากเดิมที่คนเครดิตปกตินะครับ รถสวยครับ เอาไปใช้งานในราคานี้ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ สดก็ได้ ผ่อนก็ดีนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของสมาชิกครับ ฉะนั้นแล้วคันนี้ก็คือรถที่ เช็คและคัดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ สวยๆครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้ครับ เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ ส่วนภายในก็เป็นระบบไฟฟ้า Central Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับ รุ่นนี้จะมี Disc Brake ด้วยนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้ครับ เอาไว้ให้สมาชิกเลือกและชมนะครับ ตกแต่งลายไม้ภายในก็เป็นเบาะหนังนะครับ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้มากๆนะครับ ด้วยความอึดถึกทนดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพงนะครับ รถสวยครับ ตีว่าสวยนะครับ ราคาเปิดมาให้แบบนี้น่าสนใจสุดๆแล้วครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่เน้นหารถใช้งานจริงจังใช้ง่ายใช้สบาย ราคาแสนต้นนี่มีคนหากันเยอะมากๆนะครับ แต่ก็ที่สำคัญคือได้ผ่อนอีกต่างหากนะครับ ใครเครดิตดีผ่อน 2,900 ตกก็วันละ100 กว่าบาท ก็ถือว่าได้รถไปใช้นี่คุ้มมากๆนะครับ เราเดินทางสะดวกสบายนะครับ นี่ครับห้องเครื่อง เอาไปใช้งานกันเลยครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อครับ รถเดิมสวยๆครับ หน้าเดิมหลังเดิมงามๆครับ ขึ้นอยู่กับสมาชิกแล้วครับว่าชอบและใช่หรือเปล่านะครับ ท่านจะพาเพื่อนพาช่างไปเช็คก็ได้นะครับ แต่ที่แน่นอนคือรถคันนี้สวยพร้อมใช้ครับ เช็คมาแล้วครับ คัดมาแล้วครับ เลือกรถที่สวยๆมาทำต่อนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจชอบใช่ชมเช็คได้เลยครับ เป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่น1คันนะครับสำหรับ VIOS ด้วยความทนทานใช้ง่ายอะไหล่ไม่แพงนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับในแฟนเพจแฟนคลับของ VIOS ขับหรือ Soluna ขับก็ได้ครับ ท่านจะได้ข้อมูลจากคนที่ใช้งานอยู่จริง จะสามารถแบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับบริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ โทรเจรจาสอบถามกันเข้าไปได้เลยครับ รถสวยสภาพดีนะครับ รถคัดมาฝากสมาชิกครับ ใช่ชอบชมเช็คดูรถทดลองขับจ่ายเงินขับรถกลับบ้านนี่แหละครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปกันได้ทั้งบ้านนะครับ จะฝนตกแดดออก ก็เดินทางได้ครับ แล้วก็คุ้มครองความปลอดภัยได้แน่นอนนะครับ อยู่บนรถเก๋งก็ดีหน่อยครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้เป็นตัวท็อปปี 2005 ครับ รถสวยครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ จะวิดีโอคอลหรือรูปก็ได้นะครับ คลิกชื่อคลิปขอรายละเอียดนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียด มีเบอร์ไลน์มีรายละเอียดของรถนะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้นะครับ เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาด ถูกต้องกฎหมายทุกอย่างครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับนำมาฝากครับ ชอบใช่ชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับแบ็คลิสก็ผ่อนได้นะครับ โทรเจรจาสอบถามในรายละเอียดให้ชัดเจน รับรถไปใช้งานได้ทันทีครับ รถสวยครับ สดได้เลยครับคัน